วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและมอบสิ่งของให้กับประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบและอำเภอพิบูลมังสาหารนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปัญหาอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะเกิดขึ้นทุกปีดังนั้นการบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญและมั่นใจว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นปีนี้จะไม่รุนแรงเหมือนปีที่ผ่านมาพร้อมกล่าวว่ารู้สึกอบอุ่นที่ชาวอุบลราชธานีให้การต้อนรับเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ทำงานอย่างเต็มที่
มีความน่าเป็นห่วงอยู่เพราะปีที่ผ่านมาพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้น้ำสูงขึ้นมาอีก2 ฟุตนะครับแล้วขังอยู่ประมาณ1 เดือนเราจะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในปีนี้ไม่ได้มาคราวนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ท่านสสแล้วก็หน่วยงานรัฐผู้นำหน่วยงานรัฐมากันครบถ้วนท่านแม่ทัพภาคที่2ด้วยก็ยืนยันว่าเราพร้อมกับเหตุการณ์ที่ถ้าเกิดมีอุทกภัยเกิดขึ้นเนี่ยทางหน่วยงานรัฐพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆมิติครับเราก็มีการวางแผนที่จะบริหารจัดการเรื่องน้ำท่วมโดยที่อาจจะต้องมีการลองวิธีการใหม่ๆบ้าง
ด้านนายประพันธ์อินทวัฒน์ชาวบ้านชุมชนท่ากอไผ่เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบที่ประสบปัญหาน้ำท่วมทุกปีกล่าวว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังและขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่เป็นห่วงและเดินทางมาให้กำลังใจผู้ประสบภัย
อยากจะแก้ไขเรื่องเครื่องผลักน้ำนะครับเครื่องผลักน้ำหรือเครื่องสูบน้ำออกจากชุมชนนะครับก็อยากฝากขอบคุณนายกครับที่มีน้ำใจที่มาดูแลความเดือดร้อนของประชาชนครับ
นายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำโดยจะปรึกษาหารือพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำให้ร่วมกันหาวิธีการคิดนอกกรอบและเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญกับน้ำที่กำลังจะมาลดความยากลำบากของประชาชนนอกจากการบริหารจัดการน้ำแล้วรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรองเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวสู่พี่น้องในชุมชนและมีแนวคิดในการขยายถนนลดความแออัดของการจราจรในจังหวัดอุบลราชธานีให้สามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ปริศนาถ ขวัญแสนสุข รายงาน